ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่หน้าบ้านผมนะครับผมเพิ่งได้ว่านตัวนี้มา ซึ่ง ผมเข้าใจตั้งนานว่าเขาเป็นว่านช้างผสมโขงแต่เขาเป็นว่านผสมโขงนั่นแหละครับแต่ว่าเขาเป็นชื่อย่อยอีกมันก็คือ ว่านเขาควายใหญ่นะครับเขาออกดอกพอดีครับผมนี่ครับ นะครับผม ดูต้นเขาเนี่ยคือกระถางนี้ออกดอกครับอีกกระถางหนึ่งกำลังโตเลยครับไม่รู้จะออกดอกเมื่อไหร่เนาะ ผมได้ตรงเนี้ย มาแบบฟุกๆครับแล้วออกดอกนึกว่าจะแทงกิ่งมาเป็นต้นนะครับจริงๆแล้วเขาแทงช่อดอกครับ ครับหรืออีกช่อหนึ่งข้างล่างนี่ครับนี่ช่อเล็กๆนี่ครับผม นี่ครับช้างผสมโขงหรือว่าว่านเขาควายนะครับผมนี่ครับอุ้ยพี่ติ๊กกำลังจะแตกช่อดอกนี่แตกช่อดอกแล้วนี่ท่านผู้ชมแตกช่อดอกนี่ นี่ครับนี่ครับนี่แตกช่อดอกครับนี่ช่อดอกครับ
เออใช่ใช่เลยเออใช่เลยเออ
นี่ครับสองช่อนี่ครับนี่ครับ
ใช่เลยใช่เลย
อีกไม่นานครับไม่นานไม่นานไม่นานครับไม่นานครับ
จ้าจ้า
นี่กำลังจะออกดอกท่านผู้ชมนี่ผมอ๋อนี่ครับนี่โชคดีมากเลยครับนี่กำ
เก่งเก่งเก่ง
ลังช่อดอกนะครับนี่ครับผม ครับผมนี่ครับช้างผสมโขงหรือว่าว่านเขาควายนะครับผมเป็นแบบเดียวกันนะครับซึ่ง จะหายากมากซึ่งเสริมเป็นด้านเมตตามหานิยมกับอยู่ยงคงกระพันนะครับผม ซึ่งในเมื่อก่อนก็จะใช้กันในการก่อนออกรบเนาะเพื่อจะพกติดตัวให้แคล้วคลาดจาก ภัยยันตรายนะครับนี่แหละครับผมตัวนี้แหละครับนี่คือว่านเขาควายใหญ่นะครับนี่ดูลักษณะใบเขาเนาะท่านผู้ชมนี่ครับนี่ดูใบของเขานะโอ้หัวใหญ่มากเลยกำลังจะแตกดอกนะนี่ดูใบเขานี่ นี่จะเป็นความเป็นเหลี่ยมแต่ว่าจะมีความเหลี่ยมแต่ไม่คมนะครับจะเป็นละมุนละมุนครับดูหัวสวยครับหัวใหญ่มากเลยท่านผู้ชม นี่ครับนี่ดูหัวเขา นี่แทงช่อดอกพอดีนี่แทงช่อดอกสวยๆครับนี่เห็นไหมครับนี่ช่อดอกครับนี่ นี่ครับนี่ช่อดอกครับนะครับ เดี๋ยวก็จะออกมาเป็นแบบนี้ดอกเขาจะเป็นลักษณะเล็กๆนี่ครับนี่ เล็กๆมีเกสร มีกลีบเลี้ยงสีออกน้ำตาลอมส้มนะครับส่วนกลีบเลี้ยงไอ้กลีบดอกนะครับกลีบดอกจะเป็นสีม่วงนะครับนี่เป็นม่วงออกไปม่วงๆเห็นไหมม่วงดอกเล็กมากเลย นะครับ เป็นด้าน การขุนใสได้ด้วยนะครับผมนี่อยู่ยงคงกระพันครับ ซึ่งใครมียศเป็นทหารหรือตำรวจควรที่จะมีว่านตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาช่วย ในเรื่องของป้องกันภัยนะครับนี่ตัวนี้นะครับควรที่จะมีนะครับสำหรับคนที่เป็นตำรวจหรือว่าเป็นทหารนะครับแล้วช่วย ในการเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยนะครับทำให้แบบยิ่งใหญ่นะครับ นี่แหละครับผม อยู่ยงคงไม่พอแล้วก็ยังหนุนดวงหนุนทรัพย์ด้วยนะครับผมให้แบบเลื่อนทรัพย์เลื่อนยศเลื่อน ได้ดีมากเลยครับนี่ครับผม นี่แหละครับ นี่ออกดอกพอดีท่านผู้ชมแต่แรกผมก็เป็นช้างผสมพอดูจริงๆอ้าวเขาเป็นแบบตัวเดียวกันเลยนะครับผม ออกดอกมาของพี่ติ๊กก็แทงช่อดอกครับนี่ครับผม นี่ตัวหัวใหญ่ๆแทงช่อดอกต้อง3ช่อเนี่ยท่านผู้ชมนี่ครับนี่ครับ ผม นะครับ โอเคนะครับผมใครสนใจสมุนไพรตัวไหนก็ทักมานะครับผมป๋องแป้งสมุนไพรนะครับ 0642941571 ครับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมนี่แหละครับ ว่านอีกชนิดหนึ่งที่ผมอยากจะ เจอโอกาสถ่ายหลายครั้งแต่ผมเพิ่งได้ดอกเขามานะครับได้ดอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองเพิ่งจะเริ่มบานนะครับเนี่ยผมก็เลยเอามาให้ถ่ายให้ดูวันนี้นะครับผมนี่แหละครับ ช้างผสมโขงหรือว่า ว่านเขาควายใหญ่นะครับผม นี่แหละครับผม เป็นว่านแม่ตาของนึงซึ่งควรที่จะมีไว้สำหรับคนที่เป็นทหารและตำรวจนะครับ นี่แหละครับนี่นักเลงหัวไม้เขาก็ใช้กันแต่ว่าผมว่า เหมาะที่จะคนที่มีตำแหน่งนะครับหรือว่ารับข้าราชการนี่เหมาะจะดีมากเลยครับเพราะเขาช่วยเรื่องหนุนเรื่องหนุนดวงนะครับผมหนุนให้ เลื่อนตำแหน่งได้เร็วขึ้น คุ้มกันภัยได้ด้วยนะครับผมนี่แหละครับนี่ดูครับดูความสวยของเขา นี่ขนาดต้นของผมไม่ค่อยสมบูรณ์นะเขายังออกดอกเลยท่านผู้ชมเลี้ยงเขาดีๆครับ ผมได้มาฟุกครับได้มาเดินเจอโดยบังเอิญในป่าแถวบ้านผมมีเยอะเนาะ ครับ แต่จะเจอหัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับหายากมากท่านผู้ชมยากจริงๆนะครับยากมากเลย ยากนะครับ โอเคนะครับผมก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมขอบคุณครับ